สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี FC อีหล่าน้อยพ่อพ่อแม่แม่อีหล่าน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ ผมนพภูผาครับนพภูผา Channel รายงานตัวครับ <coughs> อันดับแรกเลยต้องขอบคุณครับสำหรับ 1,000 Subscribe ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ พี่พี่น้องๆ FC หล่าน้อย ครบแล้วครับ 1,000 คนผ่านไป สำหรับผู้ติดตามจังใดก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ พี่ปานาอาทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผม คิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนา นพภูผาก็ มีแต่ความ ซาบซึ้งในน้ำใจใน สิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ FC หลาน้อยติดตามมา ยืนหนึ่งอีหลาน้อยคือเก่าครับ ยืนหนึ่งตลอดเวลาครับผม ทำงานทำงานไป <coughs> ที่ผ่านมาอีหลาน้อยก็ ไปไลฟ์สดเนาะโอ้ ตะกร้าแตก แตกไปเท่าไหร่นะ สุดยอดเลยครับ ไลฟ์สดกับพ่อโจของกำนัน <coughs> เป็นอหย่างที่ เห็นแล้ว สุดยอดเห็นแล้วปลื้มแทน เนาะพี่น้องเนาะ หลายคน เฝ้าคอยเฝ้าคอยรอ ให้กำลังใจรอชมรอ ถ่ายหลา มื้อนี้เพิ่นก็แสดงอยู่ สถานีรถไฟ อหย่างน้อนี่น้อ <coughs> คนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง คนมาหลายครับ ต่อแถวต่อแถวกำนันดนบอกต่อแถวต่อแถวมานะ <laughs> เห็นบ่น้อ คนกำลังเข้ามาหลายๆครับ นี่
เอาฟองไว้ก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวพี่บอกพี่เขารอ
มารอ มารออีหลาน้อย มารอ แต่งหน้าแต่งตามางามเลยเพราะว่า เพิ่งจบจากไลฟ์สดมาเนาะ น้องก็มา <coughs> มาหม่อง เวทีเลย
เห็นทีไรขนลุกทุกทีเลย
ซุป
ของแท้
ซุปเปอร์สตาร์ แต่ละคนบ่คือกัน บางคนซุปเปอร์สตาร์น่ะ ซุปตาร์อันนี้เขาเว้าถึงเนาะ บ่ค่อยสิได้เจอเพิ่นง่ายๆเด้ หายาก เจอยากคัก จับมือยังบ่ได้เลยยังยากคัก ตรงกันข้ามกับซุปตาร์บ้านๆของพ่อๆแม่ๆของแอดของเฮา เป็นหยังคือเข้าถึงง่าย เป็นหยังคือเข้าถึงง่ายพี่น้อง มันเป็นจั่งใด ผู้ใดมีความคิดแบบนี้ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง เป็นหยังอีหล่าคือเข้าถึงง่ายพี่น้อง
กำลังรออีหล่าอยู่นะครับ
เพราะว่าอีหล่า แคร์ความรู้สึกพ่อๆ แม่ๆ FC ซุผู้ซุคน เพราะว่าคอยซัพพอร์ต คอยให้กำลังใจอีหล่า อีหล่าก็เลยต้องแคร์ความรู้สึกของพ่อๆ แม่ๆ คือกัน สังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าสมมุติว่ามาเล่นอยู่กรุงเทพฯ นะ ลำสอดแจ้งหรือว่าช่วงเลิก ช่วงหมอลำเลิกแล้ว
เจบีมาถึงแล้วค่ะพี่น้อง
พ่อๆ แม่ๆ FC เต็ม รอถ่ายรูป นี่คือกันเนี่ย นี่เข้างานมาเนี่ย เข้างานมากอะ ถ่ายรูป รอถ่ายรูป เพราะว่าน้องฮักพ่อๆ แม่ๆ ด้วยใจบริสุทธิ์ พี่น้องเอ้ย ของแท้ครับ ของแท้แน่นอน บ่ต้องห่วงเลยครับ บ่ต้องห่วงเลยครับ ทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาหาอีหล่า แต่งหน้าแต่งตามาพร้อม เพราะว่าเพิ่นไปไลฟ์สดมาเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้พ่อเขาฝากมาลัยมาให้
สวยเลย อีหล่าน้อยเฮาสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย
ให้ลูกแล้วนะ ให้ลูกแล้วนะครับ
ตึก 4 6 ห้อง 5 เข้าพื้นที่ครับ
นี่ครับ เป็นหยังพ่อๆ แม่ๆ คือถึงสิฮัก นี่แหละ เพราะว่าอีหล่าบ่เคยถือตัว
เร็วๆ นิดนึงนะคะ
ผู้ใดก็สิจับมือหมานมือน้อยเพิ่น เพิ่นก็ให้จับตลอดเวลา แต่ว่าก็อยู่ให้ขอบเขตเด้อ บ่แม่นไปโอบหลังน้องโอบหยัง แต่ทุกคนน่ะเขาฮู้อยู่แล้ว <laughs> ส่วนมากก็สิมีแต่คนเมาที่พลาดไป มีอยู่ครั้งหนึ่งพลาดไป พอดีมื้อนั้นครูหมออิงอะทัน FC น้องหลาย พี่น้องเอ้ย FC น้องหลาย หลายแฮง ทั่วสาธารณทั่วทิศ ทั่วทิศเลย เนี่ยเบิ่งนะ อาละเนี่ย ก็ยังมายืนถ่ายนะ อาละก็เป็นศิลปินรุ่นพี่ที่น้องให้ความเคารพ ก็มายืนถ่าย สุคนครับพี่น้อง เวลาน้องสิขึ้นโชว์ขึ้นหยังเนี่ย โอ้ ยูทูบเบอร์น่ะเป็น 20 กว่าช่อง 30 ช่องก็ว่าได้ บ่ต้องห่วง เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ผู้ใดที่ยังบ่ได้ไปก็นี่เด้อครับเด้อเนี่ย โอ้ ขี่รถไฟมาโลด บ่ต้องเอารถไปดอก ลงที่สถานีเลย ลงที่สถานีเลย แล้วก็สบายสบาย ถึงเวลาก็กลับ แต่ผมบ่รู้เด้อว่ารถไฟมันมีการปิดเดินทางบ่ บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ พ้อคนเสื้อสีน้ำเงินเด้อครับ พ้อคนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย เพิ่นบอกว่ามาเทื่อใดก็ขนลุกขนลุกตลอด อย่าว่าแต่พ้อขนลุกเลยครับ ผมไปพ้อนี่ ผมไปเห็นนี่ ผมสิบ่ขนตั้งเลยวะ <laughs> ผมสิบ่ขนตั้งเลยวะ โอ้ย ความฮักความแพง ความฮักความแพงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น 1 ปีผ่านไปนะครับ 1 ปีผ่านไปแล้ว ผมสิบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นอิหยังที่สุดยอด ซุมื้อต้องได้เบิ่ง ของแท้ ของแท้แน่นอน ของแท้ครับ <laughs> ต้องได้เบิ่ง ต้องได้ดูคือกันครับ อยากเอาคลิปน้องมาลงเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ด้วยลิขสิทธิ์หลายอย่างเนาะครับเนาะ ก็เลยพยายามออกมาเว้าเอาเป็นช็อตสั้นๆ เป็นรูปภาพนิ่งอิหยังประมาณนี้นะครับ ถ้าจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ มีโอกาสนพภูผาสิเดินตามฝัน ไปตามหาเบิ่งน้อง แล้วก็ถ่ายคลิปน้องมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ล่ะครับ มื้อนี้เล่นอยู่กรุงเทพฯเนาะครับเนาะ <coughs> จักต่อไปก็มื้อต่อไปเพิ่นสิว่าจั่งใดก็ยังบ่รู้เนาะครับเนาะ ครับผม ถ้าจั่งใดก็ฝากติดตามกด Subscribe ให้นพภูผาแหน่เด้อครับผม แต่ก็ขอบคุณ ขอบคุณอย่างสูง ผ่าน 1,000 คนไปแล้วเรียบร้อย ก็เหลือแต่ชั่วโมงบินละบัดเทื่อนี้ <laughs> ชั่วโมงบินก็ต้อง 3,000 ชั่วโมง ตอนนี้ได้มาแล้วครึ่งหนึ่ง บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เป็นหยัง เฮาไปเรื่อยๆ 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 ตลอดปีตลอดชาติกับอีหล่าน้อยจั่งซี้แหละ เพิ่นสิมากดติดตามหรือเพิ่นบ่มักอันใดก็แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นเนาะครับเนาะ บ่ว่ากัน ครับ ท้ายนี้ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สุผู้สุคน มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเด้อครับเด้อ ผม ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผม สวัสดีครับ